วันนี้เราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะใน TikTok นะคะโดยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยเนาะ ก่อนอื่นให้ทุกคนนะคะเข้าไปใน Google เลย พิมพ์ตรงนี้ว่า Spesmm ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกลิงก์แรกไปเลยเนาะ ก็จะเข้ามาเป็นหน้านี้นะสำหรับใครที่พิมพ์แล้วค้นหาไม่เจอนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยแล้วแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะ อ่ะ มันก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะ วันนี้ต้องการเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดนะ ก็เลยไปที่ TikTok ตรงนี้ก่อนเนาะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นสตรีมไลฟ์สดนะคะ มีคุณภาพดีกับราคาถูกเนาะ เราเป็นคุณภาพดีนะคะ เลือกบริการที่เราต้องการได้เลยนะ เมื่อเลือกครบแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะกลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดคนดูสตรีมนะคะ เอาเป็นอันนี้ก็ได้นะ นี่แล้ว copy ตรงนี้ได้เลยนะคะนำลิงก์มาวางขั้นต่ำอยู่ที่ 50 นะคะ เราก็แค่ 50 ก็พอนะขั้นต่ำเหมือนกันนะ อ่ะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 1 ชั่วโมง 1 นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายคือ 29 บาทนะ จากนั้นให้กดส่งได้เลยนะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวๆมาให้แบบนี้เลยนะ หลังจากที่เรารอมาสักพักแล้วนะคะ ตอนนี้นะยอดคนดูของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 45 คนเรียบร้อยแล้วนะคะ